คือว่าไปเล่นน้ำมืดมือมืดเว้นว่ามึง
อยู่สวนมีหม้องเล่นหลายเด้ไอ้ป๊อบไปนำกันบ่
อย่าไปหาลักป่ากูเด้
มันบ่ลักดอกปลา มันลักกินอาหารปลามึงหั้นแหล้ว
บ้าบักนี่มันคือหมดแนวกินปะนั่นบ่เดี๋ยวนี้แม่โอ้กูจะตีจักบาทเด้นี่เล่นน้ำกับพ่อ
เล่นแต่น้ำไคตั่ว มันไปแล่นผ่ายำบักแตงโมมึงหมุนหมด
ฮะมีหยังก่อนโอ้บักนี่มึงไปยำบักแตงโมกูบ่
เดี๋ยวมาให้เบิ่งกูมีหลักฐาน
ถ่ายแบบมามึงด้วยมึงเด้อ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  บักโม่กู กูสาปลูกไว้บักห่านี่แม่ เดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวใส่พ่อมาเบิ่งด้วยบักโม่มาเบิ่งด้วย
นี่เห็นบ่นี่ นี่กูเก็บมาได้นี่เห็นบ่มันไปแล่นเหยียบข่วนขาดปุ๊ดบัดหนึ่ง
แม่มันนี่ควรไม่ไม่อยู่
เออ บ่ทันได้สุกอยู่แหม
อุ้ยมึงเด้อมึงเด้อมึงเด้อฮะ กูสาดูแลมาตั้งดีกูตีเขียวมึงซะว่าเหรอ
ไคตั่วกูไล่หนีทันบ่ซั้นหมดแท้บักโมมึงสามลูกนั่น
โอ้ยบักหมาเอ้ยพ่อเปิดประตูด้วยเปิดประตูด้วย ข่อยสิพาเบิ่งเพจปลอมเด้อวิธีสังเกตเจ้าเห็นคลิปนี้บ่เห็นบ่เวลามันเลื่อนมานี่คำว่าปอบมันสะกดด้วยปอปลานี่เห็นบ่แต่อยู่ในไลน์น้ำมันเป็นบ่อใบไม้นี่เห็นบ่อันนี้ละเพจปลอมคันเห็นแบบนี้ละนำมันโลดบัดทีเนี่ย ผู้ใดบอกให้มึงไปเหยียบบักโม่บักโม่กูบักโม่กูบักโม่กูฮะ กูบอกแล้วอย่ามึงอย่ามึงอย่าอีกเด้อมึงอย่าไปเฮ็ดอีกเด้อเข้าใจบ่ เหลืออีกสองสามหน่วยคันยังหลุดอีกแล้วมึงแท้มึงเจอกูแท้ ฮะ ว้าย สวนบักโม่กู สวนใหญ่ๆไม่เหยียบให้ที่แตกบ่ฮะ ฮะ ตบจักบาทเด้หยังมึงเอาอีกบ่ฮะมึงเอาอีกบ่ มึงเด้อมึงเด้อ บัดนี้กู ตบหงายทวนผู้เด้มึงตบหงายทวนผู้เด้ บักโม่กูลูกบักไงกำลังสิแซ่บบักหามเลย